เชษทองคำเช็คความพร้อม ผู้เล่นของทั้งสองทีม ไม่มี นพดลมุกดาซัดไกลเลยครับ
ได้ไหมเนี่ยบอลใช่ไหมเนี่ย
ลองทักทาย รวมเพื่อนครับ
รวมเพื่อนจาก โซนเขาอีทนะครับ
ครับ
แต่บ้านพี่พงษ์ไงผมบอก
ทั้งคู่เคยเล่นกันมา รุ่นเล็กรุ่นใหญ่
หมายเลข6นี่
junior senior นะครับก็ต้องมีแบ่งรุ่นกัน
สิริวิทย์คีรีลม
ให้เกียรติกัน
เปิดมาลูกนี้
มาแล้วเด็กชายก๊อฟก็เด็กชายเกมมาแล้ว
ลุงชัยให้กับดิเรกคำชำ เนี่ยเบอร์นี้จำชื่อไม่ได้นะเบียร์
สมชาย
สมชายนามคุณอะไร
นุ่มทองคำ
สมชายนุ่มทองคำ ธีรพงศ์พลาพล ธีรพงศ์พลาพล ให้กับนพดลมุกดาโอ้โหนี้ไม่ได้ครับนพดลเปียก โอ้ใคร ไม่สงสารอบตเลย นพดลมุกดา
ฟุตบอลเหรอ
บอลลูกนี้มันอ่อนหรือไง
ดูฟุตบอลอีกลูกสิครับฟุตบอลอยู่ไหนอีกลูกเหรอ ตรงนั้นมีไหมคุณมินไม่มี
ไม่เห็น
ขอลูกฟุตบอลนะครับอ๋อไปแล้วไปแล้วเอา ใช่ของเราบอลไม่รู้ลูกเนี้ย เอามาเติมลมด้วยเหรออ๋อไม่ได้
ฟรีคิกของทางฝั่งอบต.นพดลนะครับ ก็อบต.นพดลก็จะเล่นเองด้วยผู้ส่งทีมด้วย อบต.นพดลให้มาที่ธีรคำชำ
เต็มโอ้โหไม่จัด
เจ้าโบ้
ไม่จัดไม่จัด
จะรุ่นเดียวกับเจ้าบอยนะครับบอยธวัชชัย
ได้ครับลูกนี้
พระ
ธีรพงศ์พลาพล
พระทอม
สมชายนุ่มทองคำ คุณทีมจะระลึกความหลังมากเดี๋ยวก็หาว่าแก่
ครับ
มี
มันช้าเกินอ่ะ
อยู่นะครับ
กล้าหน่อยดิกล้าเปิดกล้าเปิด
แต่ทุ่มครับอบต.นพดลธีรพงศ์พลาพลมาให้ลุงชายเยี่ยมยง ลุงชายคืนให้ธีรพงศ์ธีรพงศ์ล็อกล็อกหนึ่งคน คืนหลังมาตั้งต้นใหม่ที่ลุงชายเยี่ยมยงออกไปทางซ้ายธีรคำชำต่อให้วุฒิพงศ์สงสนั่น วุฒิพงศ์เปิดมาติดกับ หลวงเพื่อน แต่ดีเลกบังไม่ได้ครับดีเลกให้สั้น ลุงชัยเบิ้ลต่อให้กับ วุฒิพงศ์ วุฒิพงศ์สงสนั่นเปิดมาให้กับ นพดลมุกดาคืนให้
เอากล้องมางี้มั้ง หลังน่ะ
ออกทางซ้าย
ทีม ผลผลิตอะไรนะอะไรนะ
เทค
นิคการผลิต
นิค
เทคนิคการผลิตกับ
คู่สุดท้ายทั้งสองสนาม
นี่ก็ครึ่งหลังนะครับก็ยัง
นี่ครึ่ง
รอบนี้นี่เสมอได้1แต้มนะครับแบ่งแต้มกัน
ครับฟุตบอลอยู่ไหนลูกที่ออกไปเมื่อสักครู่มีใครส่งให้มั้งยัง
ส่งแล้วครับ
อยู่ไหนส่งแล้ว
นั่นแหละเล่นอยู่
อย่างนี้ต้องตี ไม่ส่งให้
เดี๋ยวช่างว่าครูที่ ลำโพงดังอยู่ข้างเดียวนะครับ เป็นพรุ่งนี้ต้องให้สองข้างเลย
คู่นี้ก็เหมือนเดิมครับเริ่มคู่แรกเวลา 8:30 น.ทั้งสอง
16 คู่เหมือนกัน
ครับ แต่มุมของอบต.นพดลครับธีรพงศ์พลาพล ธีรพงศ์เปิดมาลูกย้อนมาถึงธีรพงศ์ที ขอข้าม
โมมินภาคสนามหนึ่ง หมอเซเว่นนะครับกับเทคนิคการผลิต
สนามหนึ่งธงสีส้ม
สีเขียวกับชมพูก็แล้วกันนะครับผมไม่ ต้องดูเบอร์แล้วครับ อ่านชื่อไม่ได้เลยถอดแว่นไม่ได้
ลุงชัยคืนให้ดิเรกคำจำ ดิเรก
ทีมเส้นไม่มีตัวเล่นแล้ว
ให้กับดิเรกคำจำต่อมาธีรพงศ์เบิ้ลออกขวามา
เยี่ยม
ไม่ได้ครับ0-0เหมือนเดิม สีน้ำเงินรวมเพื่อนจากตำบลเขาคิริ
ใช่
ทีมเจ้าถิ่น
เขาคิรินี่ก็เพิ่งจัด กีฬาท้องถิ่นไปนะครับปีนี้นะครับกีฬาท้องถิ่นนี่ฟุตซอลนะครับ
ช้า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 
ฟุตซอลนี่เล่นได้ open เลย open ในท้องถิ่นตัวเองนะครับ
ประชาชนก็ได้ใช่ไหม
แต่ฟุตบอล11คนนี่ให้เจ้าหน้าที่ให้
นี่เฮ้ย
จะยืดเส้น
ผู้บริหาร นะครับฝ่ายต่างๆเล่น ฟุตบอลนี่ไม่มี open นะครับส่วนฟุตซอลเต็มที่เลยในท้องถิ่นเอง
โอ้โหนี่ รวมเพื่อนเปิดลึกไปครับ
ที่ อบตเทศบาลบ้านพานนะครับแข่งที่โรงเรียนบ้านเขาสว่าง
วันที่เท่าไหร่
วันที่ 21 ถึง 29 มกรา
ครับแล้ววันที่ 7นี้ก่อนหน้านั้นมีที่ลานกระบือก็ฟุตซอล ชุมชนพี่น้องสัมพันธ์ครั้งที่เท่าไหร่จำไม่ได้
อันนี้เป็นท้องถิ่นนะกีฬาท้องถิ่น
ครับ
ระดับอำเภอ
มีหลายรายการใครว่างตรงไหนใกล้ที่ไหนไปดูที่นั่น
ใจ
ดิเรกคำชำครับอบต.นพดลดิเรกไปเองครับฝากไว้ที่อบต.นพดลโยกมาขวา ไม่ตรงกรอบ
รุ่นอดิเรกนี่แหละ แต่ อดิเรก วุฒิพงษ์นี่เล่นได้ฟุตซอล ดูในท้องถิ่นอ่ะเอาบัตรเป็นหลักนะครับ
ฟุตซอลใช้สนามที่ไหนเขาสว่าง
เขาสว่างทั้งหมดเลยนะครับเปิดโอเพ่นในท้องถิ่น
ฟุตซอลมีเขาสว่างมีสนามฟุตซอลกันเหรอ
มีครับ
ด้านหลังนั่นเหรอ ด้านหลังประตู รวมเพื่อนเปิดมาตรงนี้ไม่ ผู้รักษาประตู
นี่ไม่ได้พื้นยางนะครับพื้นปูน ร้อนตัว ไป
โอ้โหลูกนี้ชัยชนะพรเปิดมาชัยชนะพร
ขอโทษเพื่อนด้วยเนาะตามวิ่งตามหลังกันเนี่ยระวังให้ดี
ธีรพงศ์
อันตรายนะครับ
สมชาย ธีรพงศ์
อ้าว
โอ้โห
หมายเลข6
สกัด โอ้โห ต้องให้เครดิตสมชายนุ่มทองคำ 1-0ครับ
ยังจะมีนิดนึงจนได้เนาะ
สกัดนะครับ
โชว์สเต็ปตลอด
เริ่มเกมใหม่ครับสมชาย มาที่ธีรพงศ์พลาพล ธีรพลจ่ายทะลุสวยครับตรงนี้ให้วุฒิพงศ์สงสนั่น วุฒิพงศ์เปิดใจก้อย
อะไร
ผมก็ไม่รู้มันไปได้ยังไง
อะไรกับเวจิต
ดีเลย
มาเยี่ยมยอดเต็มหัว
ธีรพงศ์
มึงอะไรกับมึงเกม
มุกดาบอลลงได้ครับ เดี๋ยวมาให้วุฒิพงศ์นพดลแตะมาเดินลุงไทยยิงยงออกด้านข้างไป ให้กับวุฒิพงศ์สงสนั่น ให้ธีรพงศ์พลาพล โอ้โห ตกใจ นึกไม่ถึงว่าบอลจะมา
นึกไม่ถึงว่าบอลจะมา
แพ้แล้วแต่มันแพ้ไม่โดน
ชั่ววินาทีนะครับเนี่ย
ลุงชัยออกขวามา
ต่อนะต่อนะ
สมชาย
ลูกนี้ถ้าลูกตีเสมอแล้วโอ้โห
สมชายฝากที่เอ้า
ลูกมันมาเร็วครับต้องเห็นใจนักกีฬาด้วย
จ่ายติด วุฒิพงศ์
เพื่อนๆเขาจะรู้กันนะครับว่าบอลมาระดับนี้ ต้องเร็ว
ธีรพงศ์
เอาแล้วครับ
สมชาย
จบการแข่งขันแล้วครับสนามสอง
2-1เลย
อยู่ใกล้กว่าถามเอง
โอ้โห ยิงชนคาน
โอ้
โห เอาแล้วครับความมันเริ่ม
มันแล้วครับ
สนามคืนเลยครับวุฒิพงศ์มาให้ธีรพงศ์พลาพลเปิดให้นพดลมุกดา ล็อกไม่อยู่ครับโดนรวมเพื่อนจับก็ได้ครับ ลูกมาถึงสมชายนุ่มทองคำเคาะคืนหลังให้ลุงชัยยิ่งยง ลุงชัยออกซ้ายให้วุฒิพงศ์สงสนั่น วุฒิพงศ์ไปที่นพดลมุกดา
สกอร์
โบเริ่มแล้ว
เอาไปได้ครับนพดลมุกดา สับขาหลอกนิดนึงโดนจิ้มออกด้านข้างก็ได้ครับ 1-0ทีมอบต.นพดลนำอยู่
ม.7นะครับ2เทคนิคการผลิต1
ไอโบ้ไง ไอโบ้ก็ดัน ก็เล่นกลาง ไอ้ฮาร์ปเล่นหน้าอยู่แล้วว่ะ
เอาละครับเหลือสนามเดียวแล้ว
ธีรพงศ์พลาพล ธีรพงศ์ออกสายให้วุฒิพงศ์สงสนั่น วุฒิพงศ์มา
วันนี้จะได้ดูไหมเนี่ย YouTube อ่ะ
ยังครับต้องแปลงไฟล์อะไรเยอะ
วอร์มสักหน่อยวอร์มสักหน่อย เฮ้ยใครแม่งเลี้ยงพี่กูดีจังเลยวะกล้วย
ดีแล้ว
โค้ชใหญ่เสียงเข้มสมพงษ์จันทจรพา
แซวกันเล่น
นักกีฬามาหลายสนาม เขาบอกว่าเขารักแม่รักแม่ของหนูมากๆเลย ในเฟซ
เป็นนักเตะเก่าด้วยครับ เมื่อก่อน
รู้ไหมลูกว่าพ่อรักลูกมากแค่ไหน
แม่ สวยไหมล่ะ สาวผมสวยไหมล่ะ
สวย ธีรพงศ์พลาพลปากเข้ามาให้นพดลมุกดาไม่ทันครับตรงนี้
เยอะกว่านี้ไปสักนิด
ลุงชัยเยี่ยงยง เล่นง่าย อ้าวเปิดไปเล่นนึงแต่ก็ยังได้เล่นอยู่ครับออกบอลเร็วมาทันทีให้ธีรพงศ์พลาพลครับประสบการณ์จ่ายมาให้สมชายนุ่มทองคำยังไม่เปิดมาให้ธีรพงศ์พลาพล ดึงหนีออกมายกมาให้กับฝั่งนพดลมุกดา ล็อกเข้าขวาปั๊บไม่ทันแล้ว
เมื่อก่อนนะทัน
ไปเปลี่ยนเลย
วรายุ
เอา
เป็นใจ
น้ำเฮ้ยไปยกน้ำมาเร็ว
ไปแบบน้ำก่อน
ไปเร็ว
โอ้โห 1-0 ก็
นะครับทีมเทคนิคการผลิตนะครับพรุ่งนี้คู่สุดท้ายนะครับ
ไปแอบไปพุงมัน
และมีต้นๆมีไหมจะเช็คยัง ไม่มีเนาะ พบกับอบต.หนองหลวง